สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดขนมกะทิแตงไทยกันนะคะ
ค่ะ พอดีหน่อยได้แตงไทยมานะคะ เพื่อนบ้านนะคะเอาแตงไทยมาขายนะคะ เขาปลูกเองนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สองลูกนี้แค่ สี่สิบห้า บาทเองค่ะ หน่อยก็เลยอันเฮ็ดกะทิแตงไทยนะคะ ลองทำอันลูกเล็กก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาแตงไทยมาล้างก่อนนะจ๊ะ เพราะเวลาเราปอกเปลือกจะได้บ่เลอะนะคะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งเอาเปลือกเอาเม็ดเอาในมันออกนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เตรียมไว้นะคะ แล้วอุปกรณ์ของเราก็บ่หลายนะคะ มีน้ำตาลกะทินะคะ เกลือนะคะ แล้วก็หน่อยให้คุณแขกไปเอา อะไรนะ โอ้ย นึกไม่ออก ใบเตยค่ะ <laughs> ไปเอาใบเตยบ้านย่ามานะคะ นี่ เพราะว่าจะได้กลิ่นใบเตยหอมๆนะคะ อันนี้หน่อยกระปอกเปลือกก่อนนะคะ เตรียมไว้นะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ อุปกรณ์เราก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ วัตถุดิบ นี่ก็หน่อยก็มาพันใบเตยนะคะ แล้วก็ใส่กะทินะคะ หน่อยใส่กล่องหน่อยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็ใส่อย่างสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ นี่ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ตัดเค็มนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ที่เราพันไว้ แล้วก็ไปตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็คนเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม ตั้งไฟกลาง แล้วก็คนไปคนมาให้น้ำตาลมันละลาย หน่อยขอโทษนะคะ หน่อยเว้าไทยตกลาวปนกันอยู่เนี่ยละจ้ะ คนไปให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปคนมา <laughs> ใบเตยก็ ก็หลุดออกจากกันนะคะ หน่อยก็เลยตัดเป็นท่อนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็มาตักชิมเลยค่ะนะคะ ราดกะทิที่เราทำนะคะ เสร็จแล้วหน่อยต้องการความมันนิดนึง <laughs> หน่อยก็เลยใช้นะคะ นมสดนะคะ ราด เทราดไปอีกนะจ๊ะ เพิ่มความมันนิดนึง อันนี้อาหารแบบคนเบาหวานนี่ทานน้อยนะคะ ไม่ต้องทานเยอะนะคะ เพราะว่าจะทั้งหวานทั้งมันเลย เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ แล้ว
มาชิมกันนะคะ
เรามาชิมกันค่ะ
อืม อร่อยมากเลย อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก